จัดเข้ามาให้ใหม่นะคะ สวยๆ อีกหนึ่งคันเลยสำหรับรถคลาสผู้บริหารนะคะ หน่วยงานปลดประจำการมามือเดียวป้ายแดง เลขไมล์แท้ประวัติศูนย์กับเครื่องยนต์เบนซินล้วนบอกเลยว่าอึดถึกและทนมากๆเลยนะคะ ดูแลรักษาค่อนข้างง่ายนะคะ บอกเลยว่าได้ปีใหม่ๆนะคะ ราคาเบาๆ พร้อมกับดอกเบี้ยสุดพิเศษ เริ่มต้นนะคะ อยู่เพียงแค่ สองจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมรายละเอียดคลิปเต็มกันนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดนะคะ ในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเองอ่ะตัวรถจอดอยู่ด้านหน้าเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ Toyota All New Camry สองจุดศูนย์ ตัว G นะคะ ได้เป็นรถปี สองพันยี่สิบ เลยสำหรับคันนี้นะคะ ราคาค่าตัวอยู่เพียงแค่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับลูกค้าที่ประวัติดี สามารถออกรถฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวนุ่นเนี่ยจะพาเดินดูรายละเอียดกันตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะคะสำหรับ All New Camry คันนี้นะคะ ก็ได้เป็นตัวรถปี สองพันยี่สิบ เลยนะคะ ซึ่งกระจังด้านหน้าเนี่ยเป็นการตกแต่งด้วยสีดำนะคะ ตัดด้วยเส้นโครเมียมเล็กๆนั่นเอง มาพร้อมกับโลโก้ของ Toyota อยู่ตรงกลาง ในส่วนของหมายเลขทะเบียนนะคะ เก้า กไก่พพาน หกหนึ่งห้าห้า จังหวัดกรุงเทพมหานครก็ได้หมายเลขทะเบียนนี้ไปเลย ในส่วนของกันชนด้านล่างเขาจะเป็นในลักษณะ piano black สีเทาเข้มแบบนี้นั่นเองนะคะ มาต่อกันที่ชุดโคมไฟด้านหน้า อันนี้จะเป็นแบบโปรเจคเตอร์เลยนะคะ มี Daylight แอล อี ดี นะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวมาให้ครบ มีในส่วนของเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาให้ถึง สอง จุด แล้วก็มีไฟตัดหมอกคู่หน้าที่ติดตั้งจากโรงงานมาให้เป็นที่เรียบร้อยเลยนะคะ มาต่อกันในส่วนของตัวล้อนะสำหรับคันนี้เนี่ยเขาก็จะได้เป็นล้อแม็กอลลอยนะคะ standard เดิมจากโรงงานขอบ สิบหก เลยนะคะ เป็นล้อแม็ก ห้า ลูกของเดิมของแท้จากโรงงาน ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วนะคะว่าของเดิมของแท้ที่มาจากโรงงานเนี่ยแข็งแรงทนทานรองรับกับน้ำหนักของตัวรถได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ และในส่วนของตัวยางมาพร้อมกับยางสัปดาห์ที่ สี่สิบเก้า ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ นี่เลยสภาพยางก็ยังดีอยู่เลยนะคะ ดอกยางยังลึกอยู่เลยนะคะ เพราะว่าเนี่ยเป็นยางดันลอปนะคะ ได้เป็นรหัสยาง สองศูนย์ห้าหกห้า อาร์ สิบหก นั่นเอง และในส่วนของรายละเอียดตัวซุ้มล้อเห็นไหมคะ โค้งๆเดิมๆนะ น็อตกิ๊บทุกตัวก็ยังอยู่ครบ นี่เลยสำหรับตัวรถคันนี้นะคะ ก็มีการติดตั้งฟิล์มให้แล้ว รอบคันพร้อมใช้งาน ขนาดความหนาของฟิล์มกำลังดีนะคะ ไม่หนาแล้วก็ไม่บางจนเกินไปนะคะ เวลาขับขี่ตอนกลางคืนก็จะไม่บดบังวิสัยทัศน์การมองเห็นอย่างแน่นอนเนาะ ส่วนตัวกระจกมองข้างเห็นไหมคะ ทั้งพับและปรับเป็นแบบไฟฟ้า ได้ฝาครอบสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็มีไฟเลี้ยวนะคะ เป็นแบบ แอล อี ดี ติดมาที่หูของกระจกมองข้าง มีในส่วนของ Blind Spot Monitor ด้วยนะคะ นั่นก็คือสัญญาณเตือนมุมอับนั่นเองนะคะ มีมาให้ถึงสองฝั่งเลย นั่นก็คือฝั่งคนขับแล้วก็ข้างคนขับนั่นเอง ส่วนตัวกระจกด้านข้างทุกบานก็จะมีสัญลักษณ์ Toyota ติดไว้แบบนี้ แปลว่ากระจกเดิมแท้จากโรงงาน ไม่เคยแตกไม่เคยเปลี่ยนมาก่อน มีสัญญาณกันขโมยติดตั้งจากโรงงานมาให้ครบเลย ในส่วนของมือเปิดประตูด้านนอกนะคะ จะได้เป็นวัสดุโครเมียมนะคะ ทั้งสี่บานเลย ซึ่งมองว่าเป็นตัวที่แบบแข็งแรงมากๆเลยนะคะอ่ะถอยหลังดูภาพรวมด้านข้างกันหน่อยนะสำหรับด้านข้างที่จะให้ดูเลย นั่นก็คือคมสันเหลี่ยมด้านข้างของเขานะคะ อยู่ครบ และสีของตัวรถเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ สีเดิมแท้จากโรงงาน รับประกันเลยนะคะว่าไม่เคยมีการเปลี่ยนสีกลับสีแต่อย่างใดนะคะ เป็นสีที่ดูใหม่ดูแลรักษาทำความสะอาดได้ง่าย ตัวรถไม่เคยพลิกคว่ำแล้วก็ไม่เคยตัดต่อมาด้วยนะคะ ในส่วนของตัวเชื้อเพลิงที่ใช้ ตัวนี้นะคะเป็นตัวเครื่องยนต์เบนซินล้วน ซึ่งทางเราก็รับประกันเช่นเดียวกัน ว่าตัวรถเนี่ยไม่เคยผ่านการติดตั้งแก๊สมาก่อนอย่างแน่นอน เชื้อเพลิงที่ใช้ก็จะเป็นน้ำมันเบนซินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่ง เก้าห้า รองรับ อี ยี่สิบ ด้วยนะคะ มาต่อกันที่ตัวกระจกบานด้านท้ายนะคะ นี่เลยติดตั้งฟิล์ม ติดตั้งตัวไลฟ้ามาให้เรียบร้อยพร้อมใช้งาน แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามนะคะ ที่เป็นหลอด แอล อี ดี อยู่ภายในตัวรถนั่นเอง ส่วนกระจกบานด้านท้ายก็ยังเป็นของเดิมของแท้จากโรงงานสำหรับตัวฟิล์มที่เสื่อม อันนี้เดี๋ยวทางเราจะทำการเปลี่ยนฟิล์มให้ใหม่รอบคันกันไปเลย สามารถกำหนดความหนาของฟิล์มได้เลยนะคะ นี่เลย มาต่อกันที่ชุดโคมไฟด้านท้ายนะคะ เขาจะใช้เป็นแบบหลอด แอล อี ดี นั่นเอง มีทั้งไฟเบรก ไฟเลี้ยว และไฟถอย ครบในชุดโคมไฟเดียวกัน แล้วก็มีการเชื่อมต่อไฟท้ายทั้งสองข้าง ด้วยคิ้วฝากระโปรงท้ายที่ทำมาจากสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็ตกแต่งตัวอักษรโครเมียมที่เป็นรุ่นของเขานั่นเอง ตรงกลางก็จะมีกล้องถอยที่ติดตั้งจากโรงงาน และที่กันชนด้านท้ายก็มีเซ็นเซอร์นะคะ มาให้ถึง สี่ จุดเลยสำหรับเซ็นเซอร์ด้านท้ายนะคะ นุ่นมองว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะคะ เวลาเราถอยหลังใกล้กับคนวัตถุหรือว่าสิ่งของเซ็นเซอร์เขาก็จะทำการเตือนนะคะ ให้เราระวังแล้วก็ทำการหยุดนั่นเอง เดี๋ยวนุ่นนะคะ ก็จะเปิดให้ดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายนะคะ ซึ่งสามารถกดค้างที่กุญแจรีโมทได้เลย เขาก็จะทำการเปิดออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีตัวโช้คที่ช่วยผ่อนแรงด้วยนะคะ นี่เลย จะเห็นได้ว่าภายในนะคะ มีพื้นที่ในการเก็บของเก็บสัมภาระได้เยอะเป็นอย่างมาก ตรงกลางก็จะมีช่องนะคะ ไว้สำหรับเอื้อมหยิบจับของนะคะ จากห้องผู้โดยสารมาสู่ห้องสัมภาระด้านท้ายนั่นเอง เปิดแผ่นไม้กระดานขึ้นมานะคะ ก็จะมีในส่วนของ เครื่องมือนะคะ แม่แรงต่างๆ มีไว้ให้ครบเลยนะคะ อีกหนึ่งชั้นก็จะเป็นในส่วนของยางอะไหล่สำรอง ตัวรายละเอียดโครงสร้างนะคะ เม็ดอาร์คทุกจุดอยู่ครบ รอยซีลทางมะพร้าวนะคะ สีเดิมๆ สีเสมอกันเลย เม็ดอาร์คทุกจุดอยู่ครบ ไม่ต้องห่วงเลย เรารับประกันนะคะ ว่าตัวรถเนี่ยไม่มีชนหนักหรือว่าจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ ดูกันต่อในส่วนของหัวน็อตฝากระโปรงด้านท้ายนี่เลย ให้ดูเลยนะคะ ชัดๆ หัวน็อตเป็นสีเทาสีเดิม ไม่มีรอยถลอกแล้วก็ไม่มีรอยขยับนะคะ มาดูกันอีกหนึ่งฝั่งนะ อ่ะ ฝั่งนี้ด้วยเห็นไหมคะหัวน็อตสีเทาสีเดิมไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับนี่เลยสามารถใช้เล็บจิกซีลยางลงนะคะซีลยางก็ยังนิ่มยังดีอยู่เลยนะคะถือว่าตัวรถเนี่ยโครงสร้างดีมากๆเลยนะคะอ่ะอันนี้นุ่นพาเดินดูในส่วนของรายละเอียดรอบตัวรถเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในกัน สำหรับมือเปิดด้านนอกเป็นแบบ Smart Entry นะคะภายในที่เราเห็นเนี่ยเขาจะคุมโทนทั้งหมดด้วยสีดำนั่นเองมาเริ่มกันที่แผงประตูก่อนนะคะสำหรับแผงประตูเนี่ยเขาจะตกแต่งด้วยเมทัลลิกสีเทานะคะแม้กระทั่งมือเปิดตรงนี้นะมือเปิดตรงนี้ก็เป็นแบบเมทัลลิกสีเทานะคะแข็งแรงมากตรงนี้ก็จะตกแต่งด้วยสีดำเงานะคะ ในส่วนของตัว Memory Seat นะคะเป็นตัวบันทึกความจำที่นั่งพับผูกระจกมองข้างปรับกระจกมองข้างเป็นแบบไฟฟ้าล็อกกระจก central lock และกระจกทั้งสี่บานปรับไฟฟ้าออโต้ทั้งสี่บานเลยนะคะที่ขั้นบันไดมีการติดตั้ง scuff plate ตรงรุ่นไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยมาเข้ามาดูภายในกันก่อนดีกว่านะคะอ่ะเริ่มกันตั้งแต่กุญแจเขาอันนี้จะเป็นหน้าตากุญแจเขานะคะก็คือเป็นแบบ Smart Keyless นั่นเองนะคะเพียงแค่เหยียบเบรกนะกดปุ่ม Push Start ได้เลยนะคะตรงนี้ก็จะมีที่เปิดฝาถังน้ำมันเปิดฝากระโปรงด้านท้าย auto start แล้วก็โหมดการลื่นไถลแล้วก็มีช่องแบบเก็บเหรียญด้วยนะช่องเล็กๆน่ารักน่ารักนะคะ ส่วนตัวพวงมาลัยนะคะจะได้เป็นแบบ multifunction นั่นเองนะคะก็สำหรับฝั่งนี้เนี่ยจะไว้สำหรับควบคุมเครื่องเสียงรับสายวางสายได้ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น cruise control นั่นเองคันนี้รถปี สองพันยี่สิบ นะคะเลขไมล์ของเขาอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด กิโล ซึ่งอันนี้นุ่นต้องบอกตามตรงว่าเป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริงๆนะคะและเราก็รับประกันว่าไม่เขี่ยไมล์ไม่กอไมล์แต่อย่างใดเลยนะคะสามารถตรวจสอบข้อมูลประวัติศูนย์ย้อนหลังได้นะคะว่าตัวรถเนี่ยมีการเช็คระยะศูนย์ตลอดนะคะไม่ต้องห่วงเลยนะอ่ะต่อที่คอนโซลกลางคอนโซลกลางอันนี้ก็คือจะเป็นแบบโซนเครื่องเสียงกับตัวแอร์แล้วนะคะซึ่งเครื่องเสียงของเขาเนี่ยจะได้เป็นแบบหน้าจอสัมผัส touch screen นะคะมีระบบ Navigator ให้ด้วยนะเนี่ยหน้าจอก็คือยังสัมผัสได้แบบเป็นปกตินะคะ อ่ะเปิดแผนที่ได้ด้วยนะเพราะว่าเขามีระบบ Navigator นั่นเองนะคะ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะคะแล้วก็เวลาเราเข้าเกียร์ถอยนะคะก็จะเปลี่ยนเป็นจอแสดงผลของกล้องถอยหลังนะซึ่งสามารถปรับได้ถึงสามระดับเลย เนี่ยตัวนี้ก็คือสามารถปรับได้ถึงสามระดับแล้วก็จะมีแบบตรงเส้นสีแดงว่าแบบเวลาเราจอดนะคะไม่ให้ไม่ให้มันเกินเส้นสีแดงนะคะมันอาจจะทำให้แบบชนได้เนาะส่วนตัวระบบแอร์อันนี้จะปรับความเย็นอัตโนมัติและจะเป็นแบบ Dual Zone นั่นก็คือแยกสองโซนอิสระนั่นเองนะคะหรือว่าถ้าไม่ทันใจนะเราก็ปรับเองได้ฝั่งคนขับหรือว่าจะเป็นแบบข้างคนขับก็ปรับแบบแยกซ้ายขวาได้เลยนะคะตรงกลางก็จะเป็นแบบตัวอะไรนะความแรงพัดลมนั่นเองนะคะด้านล่างมีแบบอะไรนะช่องจ่ายไฟอันนี้จะเป็น ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะคะก็มีสองจุดแล้วก็มี power outlet ให้อีกหนึ่งจุดด้วยส่วนตรงนี้จะเป็น wireless charge นะคะนั่นก็คือแท่นชาร์จไร้สายนั่นเองนะ ก็ใช้ค่อนข้างง่ายนี่เลยถ้าไม่ใช้ใช่ไหมคะก็ดันเข้าไปและช่องตรงนี้ก็จะเป็นแบบช่องสำหรับเก็บของนั่นเอง ส่วนตัวเกียร์นะคะจะได้เป็นเกียร์ออโต้ที่เป็นในลักษณะทรงตรงแบบนี้เลย มีเบรกโฮนะคะ เบรกมือไฟฟ้า แล้วก็ช่องสำหรับวางแก้วน้ำขวดน้ำให้อีกสองจุดนะคะ มาต่อกันที่ในส่วนของตัวเบาะนะ นี่เลย เขาจะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะสำหรับข้างคนขับเนี่ยปรับไฟฟ้าสี่ทิศทาง แต่ถ้าเป็นเบาะคนขับนะคะ อันนี้ก็คือจะปรับด้วยไฟฟ้าถึงแปดทิศทางเลยนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำถือว่าสภาพค่อนข้างดีนะคะ สมเหตุสมผลกับเลขไมล์ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลนั่นเองนะคะ อ่ะมาต่อกันที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ที่ประตูคู่หลังเนาะเขาก็จะมีตัวม่านนะคะ ม่านเปิดปิดรับแสงเป็นแบบแมนนวลนะคะ ก็ถ้าไม่ใช้ก็ไม่ต้องเปิดขึ้น แต่ถ้าใช้ก็คือสามารถเปิดปิดเองได้ตามใจชอบเลย มีที่แบบเปิดกระจกด้วยนะ เป็นแบบออโต้นะคะ อันนี้ก็คือติดตั้งติดตั้งสครับเพจไว้ให้ ส่วนด้านล่างก็จะมีแผ่นยางรองเท้าหรือว่าเป็นถาดนะ มีมาให้ครบเลย มีแอร์ตอนหลังมาให้ด้วย แล้วก็มีช่องสายไฟมาให้อีกสองจุด อันนี้เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับแบบผู้โดยสารด้านหลังเลยนะคะ ชาร์จไฟได้เนาะ ตัวเบาะเป็นเบาะหนังสีดำเช่นเดียวกับด้านหน้าเลยนะคะ ตัวเบาะสภาพดีมากนะ ไม่ช้ำ ไม่ทรุด ไม่มีรอยแตกร้าวเลยนะคะ ออกแบบมารองรับผู้โดยสารเพียงแค่สามท่านเท่านั้นนะคะ เพื่อความปลอดภัย ตรงกลางนี่เลย ดึงออกมา อ่ะ ดึงออกมาก็จะเป็นแบบพนักวางแขนนะคะ สามารถวางแก้วน้ำขวดน้ำได้ ถ้าไม่ใช่แล้วก็พับเก็บขึ้นไปแบบนี้เลยนะคะ ระยะห่างระหว่างตัวเบาะแถวหน้าและแถวหลังกว้างมากๆ นั่งเหยียดเท้าได้สบาย เพดานด้านบนนะคะ ไม่มีรอยขูด รอยขีดหรือว่าเป็นขุยเลยนะ อ่ะ สุดท้ายนะคะสำหรับการเลือกซื้อรถยนต์มือสองนะคะ ก็พลาดไม่ได้เลยที่จะดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ แล้วก็ โครงสร้างด้านหน้าของตัวรถคันนี้นั่นเองเนาะเรามาดูพร้อมกันเลย สำหรับฝากระโปรงด้านหน้าเนี่ยเขาก็จะมีตัวโชคนะคะ ช่วยค้ำเนาะก็เวลาเราเปิดนะคะ เราก็ไม่ต้องไปดึงไม้มาค้ำฝากระโปรงนะคะ ตัวนี้เขาก็จัดมาให้นะคะแน่นๆเลยนะสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับเครื่องยนต์นะคะคันนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนนะคะ ขนาด สองพัน ซีซีนะคะ ก็รับประกันว่าไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มแล้วก็ไม่มีการเปลี่ยนเครื่องยกเครื่องแต่อย่างใด เครื่องยนต์เดิมๆไม่เคยติดแก๊สมาก่อนอย่างแน่นอน หัวน็อตฝากระโปรงนี่เลย สีเทาสีเดิม ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับน็อตแก้มก็สีเดิม เม็ดอาร์คที่เบ้าโช้คนะคะ สภาพดีสมบูรณ์มากๆเลยนะ ตัวคานก็เดิมๆน็อตที่เชื่อมต่อคานด้านซ้าย คานด้านหน้า แล้วก็คานด้านขวาอยู่ครบ แต้มสีต่างๆที่มาจากโรงงานก็อยู่ครบสมบูรณ์ เม็ดอาร์คที่เบ้าโช้คนะคะ นี่เลยสภาพดีมาก ทุกอย่างโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมนะคะ สามารถเข้ามาดูรถตัวจริงทดลองขับได้นะคะ ที่บริษัทธอร์ออโต้นั่นเอง ติดถนนใหญ่สุวินทวงศ์นะคะ เขตมีนบุรีกรุงเทพ แผ่นกันความร้อนนะคะที่ติดอยู่กับฝากระโปรงน็อตกิ๊บทุกตัวก็ยังอยู่ครบนี่เลยสติกเกอร์ต่างๆยังอยู่ครบสมบูรณ์สำหรับตัวรถนะคะรับประกันโครงสร้างเลยว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมานะคะเล่มทะเบียนไม่มีชำรุดสูญหายตรวจสอบแหล่งที่มาที่ไปนะคะของตัวรถได้ทุกคันเลยนะคะ อ่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตัวรถที่นุ่นรีวิวให้ชมในคลิปนี้ Toyota All New Camry สองจุดศูนย์ ตัว G รถปี สองพันยี่สิบ กับราคา หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์ หนึ่งแสนหกหมื่น โลสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจติดต่อนุ่นเข้ามาได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ เก้า เก้า นะคะยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสเลยดูจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเองสำหรับคลิปนี้นุชต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ